SNKR TODAY รองเท้าวันนี้ขอพาทุกท่านมาชมกับ MERRELL Wrapt Slide Nubuck รองเท้าหนังที่สวมใส่ง่าย และถูกจัดอยู่ในกลุ่มรองเท้า barefoot รองเท้าที่ออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับการเดินเท้าเปล่า upper ของคู่นี้จะเป็นหนังนูบัคนะครับมาในดีไซน์ที่เป็นรองเท้าสไลด์สวมใส่ง่ายแล้วก็ถอดง่ายเช่นกัน มาพร้อมกับสายคาดตรงช่วงหลังเท้านะ ปรับกระชับได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตัวคลิปเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะครับผมตัวหนังเนี่ยดูดีเลยให้ความนุ่มเป็นอย่างดีนะครับ ด้านในเนี่ยจะเขียนคำว่า barefoot นะครับผมก็อย่างที่บอกไปในช่วงตอนต้นก็คือเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาให้ใส่เดินใกล้เคียงกับการเดินเท้าเปล่านั่นเอง พื้นชั้นนอกจะเป็น MERRELL Quantum Grip นะครับ เป็นพื้นชั้นนอกที่มีดีไซน์แบบปุ่มๆนะครับ มาพร้อมกับการยึดเกาะแล้วก็ลักษณะตัวยางเนี่ยคล้ายกับยางดิบเป็นอย่างมากนะครับ น่าจะให้ความทนทานได้เป็นอย่างดี ด้านในหรือพื้นชั้นกลางตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นโฟม อี วี เอ นะครับ ก็จะให้ความนุ่มความสบายเท้าสำหรับการสวมใส่ ใครที่กำลังมองหารองเท้าหนังดีไซน์สวยสวมใส่ง่ายพร้อมลุยแบบนี้นะครับผมก็จัดไปได้เลยกับ MERRELL Wrapt Slide Nubuck คู่นี้